เจ๊ทำอะไรคะ
กินข้าวสิโอ้เดี๋ยวนี้เลย เธอมาเอาโปรนี้ไปเลยค่ะทุกคนค่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มของชัวร์สะอาดหอมชัวร์เธอโปรนี้ยกลัง2โหล24ถุงอ่ะเอาไปเลย2ค่ะ4ค่ะ6แม่8โอ้โห10โอ้โห12 14โหเยอะไหมเยอะไหม
เยอะมาก
16 18 20 22โอ้เยอะมาก
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ยัง24ของคุณแม่ค่ะน้ำยาปรับผ้านุ่มของชัวร์สะอาดหอมชัวร์ค่ะแม่1ถุงเอาไปเลย500 ml คุณแม่ค่ะได้ไป2โหล24ถุงค่ะคุณแม่ค่ะเป็นกลิ่นกุหลาบคุณแม่ใครอยากได้น้ำยาปรับผ้านุ่มแบบคุ้มๆแบบนี้ราคาแค่2แบงค์แดงค่ะคุณแม่ค่ะ200 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทางได้ไปเลย2โหล24ถุงปักตะกร้าไว้ให้แล้วค่ะกดตะกร้าได้เลยจ้ากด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 ค่ะอุ้ยถูกดีเลิศ